พ่อหวัดดีครับพ่อหวัดดีครับ
เออนี่ใครแน่จะเศร้าอยู่วันนี้
มื้อนี้ส่งสิบ่มีเวลาปานใดอะนะก็เลยฟ้าวโทรมาหาเห็นพ่อทักมาว่าพร้อมแล้วว่าซั่น
เขาอยากจะเศร้าแน่แล้วเขาจะเงินได้ออกก่อนหมูเอาน้ำกรดกับเสือเอาเลขเขาเลยก็เสือน่ะ
คันสิว่า
เหมือนรัฐบาลไทยมีบ่พ่อว่าอยากได้รัฐบาลไทยมื้อนี้
ผมส่งออกคลิปแล้วในมื้อนั้นเด้
โอ้ออกแล้วบ่
ออกแล้วออกไปหลาย
โอ้ออกแล้วเนาะลืมลืมลืมผมลืม
มันตรงกับเลขเข้าเจ้าดังหมดละเลขผมศูนย์ห้าห้า
ที่
อืม
ตรงกับตตรงกับหยังล่ะ
ศูนย์ห้าห้า
ตรงกับรับอิสราเอลบ่
มันนั่นแหละครับผู้ใดว่าขึ้นกับศูนย์ห้าศูนย์หลายแต่ผมเบิ่งแล้วศูนย์ห้าศูนย์เดี๋ยวมาทะเลาะกันเนี่ยเลขศูนย์หกก็ถือมาศูนย์ห้าแหละ
ครับผม ครับ
มือนี้ก็คงสิบปังปังๆเข้าแล้วพอแค่เนาะหลายว่าไม่คนเขาบ่ล่ะอันในอัน
โอ้เขา
ต้องเขาพอ
ตำลาวบ่ลาวบ่
ไหนแล้ว ครับครับ
มีผู้เขาหลายอยู่ตัวละเขาตรงหลายคนอยู่ครับ
สองหกส่วนมากสองหก
ได้เบิ่งไลฟ์สดบ่เมื่อคืนนี่
เบิ่งอยู่พอห้าผมติดตามตลอดหลังหวยออกอะผมเบิ่งตลอดผู้ใดเขาบ่เขาเร็วฮู้นะ
ครับผม
เห็นคนเขาให้บ่อนนะ
มีปูสายปลากับอัน
ผู้ซุ่มเงียบ
ปูซุ่มเงียบ
ผู้ผู้ซึ่งเงียบเก่าแล้วก็วิ่งหกเนาะแล้วก็ถือกระดอกย่ำเขาเขาย่ำลุกก็รุดบ่ว่ากันดอกคือผมล่ะลุกก็รุดย่ำเขาก็เขาสินะบ่ว่ากัน
ครับผม
ค่ะ
ลาวนี่ลาวนี่วันที่ใดพ่อ
มัน ที่ยี่ห้าครับวันที่ยี่ห้าวันพุธครับ
วันพุธเนาะยี่ห้า
การการให้หวยมีเข้าไม่หลุดเป็นธรรมดาเนาะพอยห้าเนาะ
เป็นธรรมดา เป็นธรรมดา โอ้เห็นเข้าไปตลอดก็
เอาอันนั่นออก
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คนเดไม่ใช่คนเนาะเป็นเทวดานะคนนั้นเป็นเทวดา
รวยรวดแล้ว โอ้เป็นเทวดาแล้วนะแต่เทวดาเพิ่นก็บ่ให้ตรงเดิครับ
ไม่ คันฮู้ก็บ่บอกคนแล้วเนาะพ่อเนาะ
เทวดา เทวดาเพิ่นยังบ่ให้เฮาตรงเด้ยังมีบัง
เทวดา
ยังมีลับมีอิหยังอยู่บังๆไว้ให้สิให้เฮาน่ะ
ส่วนมากสังเกตได้เลยอะถ้าเก้าพยายามกลับเป็นหกหล่นมันมาเปลี่ยนกันตลอดมีหกกับว่าเก้าเก้าหกก็เปลี่ยนกันดีเลขสองตัวน่ะสำคัญ
ครับ
ถ้าเก้าก็ชอบเป็นหกถ้าหกก็ต้องเป็นเก้าสินะมันเป็นจังซั่น
ครับ
คือบอกหาเก้ามันก็ออกหาหกสั่นเลขแล้วออก
ครับผม
บอกห้าเก้าดอกห้าหกก็เพราะถ้าเปลี่ยนหกก็หาหกเป๊ะๆได้แล้ว
ครับผม
กลายเป็นแบบนั้นล่ะหกกับเก้าเอาครับพร้อมไปครับบ่เนี่ยพอไอ้ห้าครับผม
พร้อมแล้วครับผม
เอาวัน เอาเฮงๆมันๆก่อนหมูเนาะ
ครับผม
ปล่อยก่อน
เฮง
ปล่อยก่อนรวยก่อนพ่อ
ครับงวดนี้ผมมั่นใจตัวพอยห้าผมมั่นใจแห้งตัว
มาก่อนได้เปรียบ
ครับงวดนี้ผมมั่นใจแห้งนะเพราะมันเลขมันชนกันคักชนกันแนวอะนี่
บ่เฮ็ดหลายสูตรบ่ครับเขามาชนกันเป็นสูตรเดียวเลย
ถ้าเรียกชนกันยามแต่มันหนีบ่พ้นนะใจผมถ้าผมเฮ็ดน่ะมันต้องหนีบ่พ้นนะมันต้องเข้านะมันเป็นสั้น
ครับ ครับผม
ถ้าบ่ชนกันก็ห้าสิบห้าสิบพุ่นแล้วเป็นจังซั่นนี้เอาครับ
ครับ
เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ
ครับ
อ่าวิ่งแปดครับผม
วิ่งแปด
ชอบแปดคือเอาเหรอผม
ครับ
เอาครับแปดสามครับผม
แปดสาม
แปดสี่ครับผม
แปดสี่
แปดห้าครับผม
แปดห้าครับ
แล้วเก้าแล้ววันไหนเก้าสามครับผม
เก้าสาม
เก้าสี่ครับผม
เก้าสี่
เก้าห้าครับผม
เก้าห้า
เอาบันนี้ตัวกันครับ ตัวกันตัวกัน
กัน
เจ็ดสองครับเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสามครับผม
เจ็ดสาม
เจ็ดสี่ครับผม
เจ็ดสี่
เอ่องวดนี้เอาแค่เก้าตัวพอครับเอาแค่เก้าตัวพอไม่ต้องเอาสิบตัวไหน
ครับ
ตัวเน้นที่สุดก็เอาตัวนั่นเนาะพอยห้าเนาะตัวเน้นที่สุดคือแปดสามแปดสี่แล้วตัวต้นโม่แล้วมันชอบ
แปดสาม
ออกตัวต้นโม่เลขผม
แปดสี่
แปดสามแปด สามแปดสี่ละ
ครับ
ตัวเน้นที่ที่ว่าให้หาดาวนะ
ครับ
แปดสามให้ห้าดาวแปดสี่ให้ห้าดาวนะเอาง่ายๆ
เฮ็ดหลายๆสูตรมาส้นกันหมดแมันบ่ครับเดี๋ยวนี้
วันนี้ผมมั่นใจครับถ้ามันส้นกันนะมันมันเข้าแน่นอนนะหามไว้ก็บ่อยู่ถ้ามันส้นกันนะ
โอ้ย ตามปกติ <coughs> พ่อสิงหานี่มั่นใจล้านคนนี้แม่นบ่ครับ
คือเก่าครับคือเก่าผมมักล้าน ผมบ่มักหลักแสนนะล้านมันค่อยรวยเร็ว
อ่า ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพ่อสิงหาร
ล้าน เราพ่อสิงหารมาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสโลดเจ็ดเลยคือพอ
ครับมาล้านเปอร์เซ็นต์ตำล่าวันที่ยี่สิบห้า
มากดอกแสนมักล้านแล้วผม
ครับ มั่นใจที่สุดแล้วเพราะว่าพอสิงหานี่บอกว่า ชนกันหลายสูตร
ครับครับครับว่าเฮ็ดเฮ็ดสูตรเลขล่างเฮ็ดสูตรเลขบนที่ประกบกันมันมาหากันมาเจอกันพอดีนะมันมาส้นกันนะมันก็ต้องมาให้เห็นนะ
ครับ ตัวส้นส้นดีนี่คือแปดมันบ่ครับหลักแปด
ครับแบบนั้นละส้นกันนะเฮ็ดสูตรเลขล่างแล้วคล้ายๆว่าเลขล่าง
เด่น เด่นแปด
เด่นแปด
มันออก หนึ่งหนึ่งบ่ล่ะมันออกหนึ่งหนึ่งบนสองหกหรอบัดพอมาเฮ็ดใส่สูตรใส่กันมันมันส้นกันเลยนะทำกันตึงได้นะ
เด่นแปด ครับผม ครับผมโอ้เอาล้านเปอร์เซ็นต์
สูตรเลข
มาหามามึงเนาะ
แปดตัวเดียวถ้าแปดมากับเก้าคือเก้าเราผมก็กับบ่มั่นใจถ้าแปดมาเก้ามาแท่นมาแท่นสินะ
ครับ มือนี้มีเจ็ดมีแปดมีเก้าแต่ว่าเด่นเด่นไปที่แปด
ครับครับเพราะว่าแปดส้นกันนะต้องเท่าเท่าออกสอบแรกออกแปดสามแปดสี่แปดห้าล่ะเท่ามาแล้วอ่ะ
แปดชนกันนะครับ ครับผม
วันนี้เลขวิ่งประจำวันได้พอยห้าก็ถือว่ามันเยอะค่ะกะเลขวิ่งประจำวันวันพุธอ่านก็มีแปดมีสี่ล่ะนั่นล่ะมันต้องมาเอาตัวเลี้ยงใส่เลขประจำวันพร้อมนะ
ครับนี่สี่บ่หลุด หลักหน่วย
ครับครับแปดเลขวิ่งประจำวันแปดกับสี่วันพุธอะ
ครับผม มาด้วยกันเลยจับคู่กอดคอกันมาเลยเนาะระหว่างแปดกับสี่เนาะอาจารย์
แต่นั้นต้องเล็งใส่ ครับนั่นล่ะมันสิมาเลขวันน้ำพร้อมต้องเพ่งเล็งเลขวันพร้อมเลยคือหาเห็นบ่เลขหาหกเลขประจำวันผมก็หากับหกนะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวมันออกวันออกวันศุกร์น่ะมันออกหาหกอะเลขประจำวันก็ห้าหกน่ะมันก็มาเต็มๆ
ครับ
ลงเบอร์พ่อแล้วแน่
อ้าวเบอร์โทร
เอาเบอร์โทรตามเคยเนาะพอไอ้ห้าเนาะ
ครับศูนย์เก้าศูนย์บ่
เอาศูนย์ ครับศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็สองเก้าสามครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์สองเก้าสาม
แล้วก็สองสองหนึ่งสอง
สองสองหนึ่งสอง
ครับครับเลยอยากดูดวงดูแล้วเมื่อกับติดต่อนะครับอ้าวบอกกันฮะพิเศษเพราะได้ค่ากาแฟแน่นะเพราะหาดูดวงนะ
ครับผม
ค่ะ
ดวงดูดวงแล้วก็ดูลายมือแล้วก็ฮานอยครับอ่าสนใจฮานอยก็ add ไลน์ไปหาผมเลยครับฮานอย อันนี้เขาดีพิจารณาฮานอย
เข้าสู้มือเข้าสู้มือเห็นบ่ครับ
แค่นั้นละ ครับผมว่าในเขาครับหาเวลาเขาเขาทั้งล่างทั้งบนจังอันพี่พี่มือว่านหรือมือก้อนเขาทั้งล่างทั้งบน
อ้าวครับ
แปดสาม
FC เพิ่นบ่คันบ่รวยทางลาวก็สิไปรวยทางน้อยเนาะ
ครับคนคนสอบหาน้อย
นะครับ
คนสอบหาน้อยหลายเดือนเนี่ยเขาก็ลักเล่นหาน้อยหลายกัน
ครับ
ในในชุด
เพราะ
ถามหา
นี้นี่เอาไปเล่นน้อยได้แม่นบ่ทั้งไทยโอ้ทั้งน้อยทั้งลาว
ครับนะต้น มัน
บ่บ่พ่อ
อันนี้แหละครับ เดียวกันนะเดียวกันครับ อันเดียวกันได้เลย
อืม
ได้เลยได้เลยอันเดียวกันนั่นแหละ
ครับผม
เอาสามตัวเอาเป็นอันนั่นเนาะพอยห้าเนาะเอาเป็นอัน มันอันนี้ผมมันอันนั้นนะมันต้องสำรวจข้อมูลกันครั้งได้สามตัวค่อยถือเด้
เอาสามตัวที่หลังก็ได้ครับอาจารย์
มันเป็นข้อมูลที่ว่าเป็นรวมรวมนะรวมเลขเด็ดรวมทุกอย่างค่อยหู้ว่าเลขตัวใดมาแห้งมาแห้งสินะผมสิเว่าสู่ฟังสิละ
ครับ
อ่าเวลาสรุปเลขทุกสำนักกระทั่งเวลาคนไปออกอะรวมหนาตัวใดเด่นตัวใดมามันสิหู้แต่ที่เร็วหันน่ะดังดังสองกับหกหรือมาสองหกงวดว่าหัน
ครับ เอาก็เป็นว่ามีในคลิปนี้มีแค่สองตัวแม่นบ่ครับอาจารย์
ครับครับเดี๋ยวก็มีสายด่วนดอกสายด่วนช่วงสี่โมงแล้วผมผมสิเอาสิพอยห้าอย่าอย่าบ่ต้องสัมภาษณ์หรอกผมส่งให้พอยห้าไปบอกได้ได้บ่สายด่วนนะ
เอาได้เยอะครับได้เยอะ
อย่าให้ผมบอก
ค่ะ ต้อง
เอา
หลาย
มีเวลาเนาะ
สายด่วนสายด่วนสี่โมงวันหวยออกเนาะ
เป็นล้านเปอร์เซ็นต์ ครับอย่าอย่าให้ผมเว้านะเพราะเราผมถือว่าผมโม้ไปอีกนะ
ครับผมเอาขอบคุณหลาย
โอ้
ๆ ครับอาจารย์
ครับเดี๋ยวผมส่งให้ดอกสายด่วนผมส่งให้
ครับผมเอาสำหรับแนวทางตำลาวพ่อสิงหารนะครับแปดสามแปดสี่แปดห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
อันนี้เป็นตัวกัน
เด่นเน้นหนักไปที่แปดสามกับแปดสี่เนาะพอเนาะ
แปด ครับครับแปดห้าด้วยละลักแปดนะแปดห้าด้วยละ
ครับ เอาแปดห้าด้วยเอาขอบคุณหลาย ๆ พ่อครับ
ครับสุดท้ายเด็กขอให้พ่อเฮฮาจงมีผู้ติดตามเป็นล้านนะครับ และขอให้กดไลค์กดแชร์ขอให้พ่อเฮฮาด้วยครับผม ถ้าอยากถูกหวยแล้วครับผมต้องกดไลค์กดแชร์ให้พ่อเฮฮาด้วยครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ